เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Seven Days to Die กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ในวันนี้นะฮะคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับของ Alpha สิบเก้าจุดหก นะครับ ก็ไม่ได้รับปาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเป็น Alpha สุดอ่า คลิปสุดท้ายนะครับอาจจะเล่นต่อนะฮะ ก็ต้องดูในอนาคตครับเพราะว่าผมจะเปลี่ยนไปเล่น Alpha ยี่สิบ แล้วนั่นเองนะครับจะได้รู้กันสักทีอัปเดตกันสักทีว่า Alpha ยี่สิบ เนี่ยมีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างนะฮะ ก็ตัดกันมาในวันที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกเวลาสามทุ่มนะฮะก็จะมีปืนไม่กี่บอกนะฮะมีแค่ปืนไรเฟิลนะครับปืน hunting นะฮะปืนลูกซองปืนพกปืนขยะนะครับผมอยากใช้ปืนขยะมากเลยพอดีว่านี่ <laughs> ไปเจอกระสุน เอ พี ครับเป็นกระสุนเจาะเกราะของปืนขยะแต่ว่าค่อนข้างกิน damage ของตัวปืนเองเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะปืนมันจะพังง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ Rocket Launcher เอามาหน่อยนึงนะฮะเพราะว่าอยู่ในที่โล่งน่าจะได้ใช้นะครับบรรดาระเบิดต่างๆนะครับแล้วก็ระเบิดทุกดอกทุกอันที่ผมฝังอยู่ตรงนี้นะฮะวันนี้เรามาลุยกันให้เต็มที่นะฮะ ระเบิดมันจะมีสองชนิดนะครับระเบิดลูกแรกครับมันจะเป็นตัวนับถอยหลังสามวิครับกับตัวที่สองครับจะไม่มีนับถอยหลังใช้ระบบแตะพื้นและระเบิดทันทีนะฮะไดนามิไดนามิคืออะไรครับไดนามิทุย ไดนาไมต์นะฮะก็จะมีถอยหลังสี่วินาทีครับแต่รุนแรงมากห้าร้อยนะครับ นอกนั้นก็อ่าไฟนะฮะไฟนี้ดีครับทำให้ซอมบี้ติดไฟครับอย่างที่ว่ากัน มามา ดูสิน้องบี้อยู่ตรงไหน ดูโอ้โหโอ้โหโอ้โห ไหนดูสิครับ คลิกขวาใช่ไหม อึ๊บ แล้วก็ปาไปฮึบนี่ไงอือหือ ทำงานไหมทำงานไหมทำงานไหมนั่นถีบลงไปถีบลงไปสองตัวแล้วครับถีบลงไปตัวที่สามไหมยิงได้ไหมโดนไหมโดนฮะโดนแต่เบามากโดนเบามากครับโดนถีบลงไปหมดแล้วฮะ อันนี้ โอ้โหแทบแทบซอมบี้ไม่เป็นไรเลยครับดูดิ ดูปืนปืนโคตรอย่างกราก โอ้ my god แต่ว่ามันใส่ความจุกระสุนได้เยอะมากๆครับนี่ฮะเด็กดอยเด็กดอยของเราลงไปซะ เราเตรียม นี่เราเตรียมกล้องส่องทางไกลมาด้วย หลากหลายจริงๆครับ เดี๋ยวก่อนนะผมขอเปลี่ยนก่อนเป็นไกลที่สุด <laughs> เพราะผมรู้ว่าพวกเธออยู่ด้านล่างแล้วกว่าจะขึ้นมาผมได้นะแทบแทบจะขึ้นมาไม่ได้โอ้โหดูครับ ดูครับอืม อืมไม่โดนฮะ เอาใหม่เอาใหม่เอานี่แน่ โดนหัวครับ บรรยากาศมันแดงเดือดจริงๆครับ แดงฮะใครระเบิดอะไรใครมันบังอาจระเบิดเดี๋ยวก่อนนะ ผมก็สามารถถอดสลักแล้วก็โยนลงไปได้ใช่ไหมมันระเบิดให้ไหม ไม่ทันว่ะ ต้องเป็นตัวนี้ครับ ต้องเป็นลูกแดง ลูกแดงเนี่ย ตกถึงพื้นแล้วมันจะระเบิดนะฮะ ทำการสลักแล้วก็โยนลงไปเลย ไหนดูซิ ปึ๊บ เอ้า ไม่ถึงว่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ครับ สลักหนึ่ง ฮึบ อ่า ฮึบ โยนลงไป นี่ ตายด้วยครับ อื้อหือ มันสะใจจริงๆ ผมน่าจะคราฟลูกแดงมาหลายๆลูกนะ แล้วข้างบนน่ะ ว่าง สบายครับ นี่คือวิธีการรับมือซอมบี้ที่ดีที่สุดนะฮะ ท่านผู้ชมท่านไหนครับ Generate Map ใน Alpha ยี่สิบ นะครับ แล้วเจอครับ นี่ฮะ ทำตามผมได้เลย <laughs> นะครับผม เจอหุบเหวนะฮะ แกรนด์แคนยอนเนี่ย แนะนำให้ทำตามเลย ผม ผม ผมหวานอีก อึ๊บ ปึ๊บ อ้าว โยนลงไป ฮึบ ระเบิดข้างล่าง ตู้ มัน มันโดนซอมบี้บ้างไหม แต่ผมว่ามันโดน แต่ผมไม่รู้ว่าซอมบี้ไปอยู่ไหนละ อย่าบอกนะว่ามันขุดเจาะ มันขุดเจาะมาข้างล่างหรือเปล่า ผมลองโยนไปอีกสักลูกหนึ่งดีไหม ตรงแถบนี้ไม่ได้ เดี๋ยวมันโดนแล้วมันระเบิด ดึงสลักออก ฮึบ ปาไป ไหนดูสิ ฮึบ ปึ้ง ไม่รู้ว่า อ้าว โดนด้วยครับ ได้มาสี่ร้อยครับ เฮ้ย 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 นี่แน่ ตายซะ ตายยัง ยังไม่ตาย ดับของ ฮึบ อืม ไม่โดนครับ ไม่โดน เราต้องยิงก่อนที่เธอจะเข้ามาในกับดักของเราได้นะฮะ มันจะได้มีตัวให้เราได้ยิงบ้าง ที่ผมว่าผมยิงโดนนะ นี่แน่ อุ้ย โดนระเบิดอีก ซ้ำสอง มีตัวไหนอีกไหม มีตัวไหนอีกไหม ไม่มีเลยครับ ผมว่ามัน มันลงไปข้างล่างครับ มันไปขุดอยู่ใต้ดินแล้ว <laughs> เฮ้ย สบายครับ บอกได้เลยว่าสบายเนี่ย เล่นอย่างนี้สบายเลยนะท่านผู้ชม นี่คือวิธีการหนีซอมบี้ที่ดีที่สุดนะครับ เท่าที่ผมเคยเจอมาครับ หนีแบบ แบบ แบบชนิดที่ว่าไม่ต้อง ไม่ต้องเสียเลือดอะ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่สิ <coughs> โอ้ย ใจเย็นๆ ไม่ต้องเสียกระสุนนะ ไม่ต้องเสียทรัพยากรใดๆครับ แค่ แค่อยู่ตรงเนี้ย แค่ถีบมันลงไปให้หมดอะ พอถีบลงไปหมดแล้วก็ ก็จบกันแล้วครับ ที่เหลือไม่มีปัญหาอะไรละ ปล่อย ปล่อยเลยตามเลยครับ อันนี้ผม ปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม บึ้ม ไม่ได้ครับ ยังไงก็ไม่ได้ มันต้องเจออันนี้ล่ะ ฮึบ เออ อ่า เดี๋ยว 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 เดี๋ยวก่อน ขอใส่กระสุนนิดนึง ผมเสียวตกเหมือนกันนะเนี่ย ตกลงไปนี่คือจบเฮเลยนะ ซอมบี้ตามเป็นกระบุงอะ ยิงลงไป ไม่ตายครับ ผมว่า ยิงลงไปอีกรอบนึง อย่าเลยครับ เสียเวลาครับ น่าจะอยู่ใต้พื้นผมแล้วครับ <laughs> โถ่เอ้ย แค่นี้เองเหรอเฮ้ย บ้าบอ มา ไม่ได้ครับ น้องบี้หาย เฮ้ย มันเป็นวิธีการที่ดีมากครับ อีแรงจงมา ผมว่าต้องผมต้องออกเขตไปสักนิดนึง แล้วก็ขับกลับมาให้โดยเร็วครับ อีแรงมันขัดขวางรถแล้วแย่เลยครับ ไอ้นี่ไง นี่ไง อีแรงมาแล้ว อีแรงมาแล้ว โอ้โห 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 มาแล้ว มาแล้ว ผมได้ยินเสียงที่คิดถึงมานาน ซอมบี้ที่ตามหลัง อื้อหือ มัน มันกันแน่ มันกันแน่ อ้าว ยัง โอ้โห อีแรงอ้วกตามหลังมาเลยครับ เรียกซอมบี้กลับมาครับ ได้แล้วครับ มาเร็ว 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 โอ้โห ต้องวิ่งกลับมาที่เดิมก่อน ไหนอะ อ่ะ อีแรงมา อีแรงมา กลับมาที่ป้อมปราการของเราครับ คือเราต้องซ่าอย่างมีระบบนะ ซ่าอย่างปลอดภัยครับ อย่าซ่าแบบไม่ปลอดภัยนะฮะ นั่นไง อืม มากันสองตัว มากันสองตัว เอ้ย โดนขา โดนแข้ง โดนแข้ง โดนขา นี่แน่ อ้าว ตายกันหมดแล้วเหรอ เฮ้ย เอ้ย ยิงยากจริง ไอตัวสีเขียว นี่แน่ อีแรงมา เฮ้ย สองตัว หลายตัวเลย เดี๋ยวก่อนนะ อู้ อืม สอยไปตัวแรกครับ ตัวที่สอง นี่ เฮ้ย ใกล้มาถึงเราแล้ว นี่ อย่างนี้ค่อยแบบลุ้นระทึกอยู่ นั่นนั่นนั่นถอยมาหน่อย ถอยมาหน่อย อืม ล่วงลงไป ถ้าล่วงแบบนี้ผมว่าไม่เป็นไรครับ ผมยอมรับได้ครับ นี่แน่ นั่น อีแรง อีแรงอยู่ตรงไหน โอ้โห แล้วมันไม่เห็นตัวตนด้วย เฮ้ย อีแรงเอ้ย อ้าว ซอมบี้อยู่ฝั่งนู้น นี่แน่ ไม่โดนครับ ไม่โดน ตกยายายา นี่ <laughs> ตายกลางอากาศไปซะแกโดนด้วยนะ แต่ว่าผมติดอีแรงด้านบนหนึ่งตัวเนี่ย ผมจะทำไงดีเนี่ย อุ้ย สองตัวด้วย อืม อืม หมั่นไส้ผมไม่ได้ทำ อือ โดนหัวไป แรงให้อู อืม ไม่โดน มันตกลงไปด้านล่างอ่ะ ท่านผู้ชม แล้วก็ไม่โดนด้วย อ่ะ เล็งหน่อยไหม ฮึบ ยิงไปเพื่อความมั่นใจ เฮ้ย โดนด้วย ได้ตัวหนึ่งฮะ ดีฮะ แสดงว่ามันต้องมีอีกตัวหนึ่งมาใหม่ ไหนอะ ไม่มีละ หมดแล้ว นี่หมด หมด หมดเกลี้ยง เฮ้ย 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 เอ้ย เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด มา ฝั่งไหนมา มาได้หมด อ้าว มันเกิดอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยอะนะท่านผู้ชม แล้วผม อือหือ แล้วผมจะทำไงทีนี้ ล่วง ล่วงอีกรอบหนึ่ง <laughs> ยิงกลางอากาศอีกรอบหนึ่งฮะ โอ้โห โอ้ไม่มีแล้วครับ เอ้า อื้อหือยิงกลางอากาศตัวที่สอง คืออะไรวะเนี่ย <laughs> อย่านะ อย่าเกิดที่เดิมสิ ผมอดเล่นอดสนุกเลยอะ ลุยกันหน่อยนึง ด้านนอกมันปลอดภัยเกินไป มันว่างอย่างนี้มันชิลเกินไปครับ สิ่งที่เราเตรียมมาครับ เฮ้ย นั่นไง นั่นไง ซอมบี้ โอ้โห โอ้โห อุ้ย เราวิ่งผ่า วิ่งผ่าเลยครับ วิ่งผ่าเลยครับ หมุน โอ้โห ซอกแซก ซอกแซกครับ โอ้โห ชึบ เอ้า โลน โยน โยนไปข้างหลังครับ ข้างหลังระเบิด ตูม นั่นฮะ นี่ ชึบ เอ้า โยนตามหลังไปครับ ข้างหลังระเบิด ตูม เอาไม่โดนฮะ ดึงสลักครับ โยนตามหลังไปฮะ หมดแล้วครับ ได้ตัวหนึ่งฮะ มาแล้วครับ นี่ โอ้โห โอ้โห โคตรกาก โคตรกาก กากมาก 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 อู้ กากมากเลย ปืนกากมาก อืม นี่สองทีตายครับ กระสุนรุนแรงฮะ กระสุนแบบดับดิ้น กระสุนรุนแรงจัด จัด จัดจ้าน ไม่กี่ทีตายครับ ของรุนแรงอย่างนี้ มันต้องยกให้กระสุนแดงจริงๆนะฮะ เอาละ วนไปวนมานิดนึง ขึ้นไปที่ปลอดภัยหน่อย อ่า ฮึบ นั่น อุ้ย ไม่โดนด้วย อืม อื้อหือ อู้ อย่างนี้ค่อยดูดีหน่อย ค่อยมันนิดนึงนะฮะ มาแล้วครับ อือหือ อืม โดนไฟไปสิพี่ อุ้ย อื้อหือ ไม่ได้เจาะเกาะ อย่าไปยิงตัวเกาะ ไม่โดนเลยฮะ อุ้ย สามนัดตาย เป็นไม่ได้ลือ อือหือ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน โอเค สองนัด เฮ้ย โอ้โห โดนหัว อึ้ง อืม อื้อหือ มัน มันจัดจ้าน อื้อหือ ถ้าโดนตัวธรรมดาสามนัดตายนะครับ เอาละ ตัวนั้น อืม โอ้โห โดนระเบิดซ้ำสอง ตายไหมตาย เอาอยู่ อันนี้ตัวนึง อะไร อะไรเนี่ย มาอะไรนะฮะ มาอะไรพี่ พี่มาอะไร ตาไฟซะด้วยนะครับ เบิ้ลสอง เบิ้ลสอง เปิดประตูรอรับไว้เลย เฮ้ย มาไม่ได้น้อง ที่นี่ ขึ้นมาไม่ได้ มาอีกตัวหนึ่งแล้วโว้ย นี่ เอาโดน ฮะ อ้าว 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 มาสองตัวครับ เบิ้ลสองสิครับ อย่างนี้ฮะ อันนี้ อีกตัวหนึ่ง เอ้ย วนไปทำไมพี่ อืม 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 สวยๆ ยัง ยังไม่สวย ยังไม่สวย ผมว่าผมเอานี้ตั้งนี้ดีกว่า ฮึบ เอ้ย มันก็ทำงานแต่ข้างล่าง แงบปิดประตู อย่า อย่าขึ้นมาไปนู่นไปชี ผมอยากรู้ว่ามันจะยิง ยิง ยิงให้ผมไหมด้านล่าง อ่ะ ดูสิ ดูมันหน่อย ดูมันหน่อย ลำบากนิดนึง อ่า ด้านล่างอาวุธเราไม่ทำงานนะครับ อาวุธเราเซนซิทีฟแค่อันเดียวครับ คือตัวนี้นะฮะ เอาละ เอาละ เฮ้ย ยิงตั้งแต่ไกลเลย อุ้ย ใช้ได้ ใช้ได้ ค่อนข้างดี นี่ เห็นไหม มีประโยชน์ เฮ้ย ชีแกมีประโยชน์ว่ะ อย่างนี้ก็ดีนี่ว่ะ ยิงตั้งแต่ไกล เออ สุดๆ นะฮะ ตีสองละ ไปใหม่ ไปใหม่ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน โอ้โห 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 อืม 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 ขึ้นใหม่ๆอีกรอบหนึ่ง นึกว่าหมดแล้ว ยังไม่หมด อืม นี่แน่ยิงเป้า ไม่โดนเป้า โดนขากางเกง อุ้ย มันยังไม่ตายอีก อื้อหือกว่าจะตาย อึดนักนะน้อง พี่จัดให้หนักๆนะครับ มาอีกไหม มาอีกแล้ว มาอีกตัวหนึ่ง โอ้โห มากันสองตัว พี่จะบอกว่าเขาหาที่ขึ้นได้แล้วอะ ใช่ไหม เขาหาที่ขึ้นได้แล้วใช่ป่ะ เนี่ยเขาถึงมาผมได้เนี่ย หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ แต่ที่แน่ๆครับ ปืนเราดีครับ นี่ฮะ โอ้โห โคตรดีฮะ โคตรดุจริงๆ นี่ ปืนเราดุจริง ให้มันยิงเองแรงกว่า <laughs> ให้มันยิงเองแรงกว่าเรายิงอีกนะ มันเล็งหัวใช่ไหม ไหนดูสิ นี่ไง เออ โอ้โห ล่วง ถึงกับล่วง นั่น นั่น ยัง ยัง ยังไม่ล่วง ยังไม่ ยังไม่ล่วง นี่ หุย แรงจริงครับ เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด แน่ โอ้โห อ่ะ อ่ะ อะไร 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 มาเปิดอะไรแถวนี้ จะไปไหน ผมใช้กระสุนแดงเปลืองมากเลยนะ อืม อืม อุ้ย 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 เมาส์มันไม่ไปตามที่ผมเลื่อนนะครับ ใจเย็นครับ เมาส์ราคาถูกครับ ไม่ได้แพงอะไรนักหนา นี่แน่ นี่ หมุนตัวสลุยสวยเสย สวย ภาษาอะไรของเราเนี่ย สวยมาก หมุนตัวอย่างสวยอ่ะพี่ ผมรู้สึกผมเสียดายจังเลย ไอ้กับดักที่ผมวางไว้แถวๆเนี้ย เอ้ย อันนี้มันไม่เป็นไรนี่หว่า มันโดน มันโดนลูกกระสุนแดงไม่เป็นไรครับ ไอ้นี่มันต้องโดน โดนตัวนี้ฮะ เจาะเกาะเข้าไปหนึ่งดอกจบนะครับ นี่ ไอ้ ให้พี่ยิงตูดซะดีๆ อ่ะ อันนี้บ้าง รุนแรงมากครับ ไม่โดนฮะ ไม่ทันฮะ มาอีก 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 มันเหมือนกับเป็นป้อมปราการรับมือซอมบี้นะฮะ เดี๋ยวอัลฟาหน้าผมสร้างแบบนี้บ้างดีกว่า สักที่หนึ่งสักจุดหนึ่ง แล้วก็สร้างไอ้รั้วเนี่ยล้อมรอบ เออ แล้วก็สร้างกำแพงสักหน่อยนึง น่าจะดีนะฮะ เฮ้ย ทำไมเราใช้ปืนพกแล้วมันไม่แม่นวะ มันเกี่ยวกันไหมเนี่ย ผม โอ้โห กระสุนหมด หมดดอกเลยเนี่ย ผมแจกกระสุนเลยนะเนี่ย แจกกระสุนแดงให้ทุก เฮ้ย ทำไมปืนพกไม่แน่นวะ ไม่แน่น ไม่แน่นคืออะไรครับ ไม่แม่นฮะ หมดแล้ว อุ๊ย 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 เดี๋ยว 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 ใครมา อ้าว แล้วเขาไปทำอะไรข้างบนน่ะ ฮะ เขาทำอะไรอยู่ข้างบน มานี่ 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 โดนระเบิดหน่อย อ้าว ติด อ้าว เออ นั่นแหละ มา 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 ตรงมา ตรงมา นั่นแหละ ดีมาก สวย คือระเบิดผมคราฟระเบิด ระเบิด ระเบิดผมคราฟมาเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเสียดายนะฮะ ให้ให้เขาได้เหยียบ ให้เขาได้ได้เดินมาเหยียบหน่อย หมดแล้ว ข้างล่างอะว่าไง ไม่กล้าลงไปเยอะ เดี๋ยวร่วง โอเค อ่ะ <coughs> เดี๋ยวเรามาสรุปกันก่อนนะครับ การรับมือแบบนี้นะครับ ให้ประสิทธิภาพที่ค่อนข้างสูงครับ ถ้าผม ไม่ไปเล่นทะลึ่งวิ่งไปข้างนอกนู้นนะฮะ ก็ จะเป็นการรับมือซอมบี้ที่ ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้นะครับ เป็นการรับมือที่สบายมากๆครับ แทบที่จะไม่มีซอมบี้มากวนเลยนะฮะ จนกว่าคุณจะออกไปข้างนอกนู้น แล้วผมยังไม่ได้ไปสำรวจด้านล่าง เดี๋ยวต้องสำรวจด้านล่างดูก่อนว่า โอ๊ย ซอมบี้ของเราเนี่ยเขา ทำลายข้าวของอะไรยังไงไปยังไงบ้างแล้วนะ เอ้ย อะไรมันได้หนังสือมา อ๋อ หนังสืออ่านแล้วนี่หว่า ไหนดูซิ ซอมบี้เขาทำอะไรข้างล่างบ้าง ที่ผมตกผีบถีบเขาตกลงมาเนี่ยเขาทำอะไรบ้างตรงนี้ ว้าว เหมือนพยายามจะขุดอะไรสักอย่าง เฮ้ย พวกเธอ เธอขุดหลุมอย่างนี้ไม่ได้ เฮ้ย เขาพยายามขุดขึ้นนะครับ ไม่ใช่ไม่ฉลาดนะ ฉลาดนะครับ นี่ฮะ ทิศทางที่เขาขุดเนี่ยคือขุดและกระโดดนะเนี่ย ดูสิ ท่านผู้ชม เนี่ยฮะ ตกลงมาเสร็จนะฮะ ซอมบี้ที่ตกลงมาเนี่ยขุดนะครับ แล้วก็พยายามกระโดด ขุดและกระโดด ขุดและกระโดด เอ ไอ เกมนี้มันฉลาดนะ ก็สามารถไปถึงผมได้นะครับ ถ้าเกิดเขายังขุดอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ ผมคิดว่าถึงแน่ๆ แต่ขึ้นอยู่กับเวลาครับว่า อาจจะรับคืนแดงเดือดได้สัก ผมว่าเป็นสิบวันนะอะ เออ เป็นสิบวันเลยอะกว่าที่แบบจะขุดขึ้นไปข้างบนได้นะ ขุด เริ่มเพี้ยนแล้วภาษาของผม ต่อไปไม่มีอะไรแล้วมั้งผม อืม คลิปมันสั้นๆไปหน่อยหนึ่ง ผมว่าผมแถมให้ท่านผู้ชมดีกว่า เราไปร้านยาดีกว่าครับ รู้สึกว่าเราจะได้รับบาดเจ็บมาเล็กๆน้อยๆ ตรงไหนวะ <laughs> เราก็เลยจะไปร้านยากันนะฮะ พูดก็จะติดขัดอีกแล้ว ไม่ได้อัดเกมมานานนี้ภาษาภาษาเราไปหมดเลยนะฮะ ร้านยาที่เราจะไปก็เป็นร้านยาที่เราตกกระจายเมื่อหลาย part ที่แล้วนั่นแหละฮะ ร้านยาที่เรายังไม่เคยไปนั่นเองนะครับ เดี๋ยวก่อน ผม วนไปวนมานี่มันอยู่ตรงไหนเนี่ย นี่ครับคือ ร้านยาที่ผมว่าไว้นะครับ ที่เรายังไม่ได้เข้ากันนะฮะ น่าจะมีอยู่ร้านเดียวแล้วนะฮะ นอกนั้นนี่คือไปกันมาหมดแล้ว อันนี้ผมเปลี่ยนเป็นกระสุนธรรมดาเลยละกันนะครับ มีซอมบี้ตรงนู้นอยู่หนึ่งตัว ขอสอย อื้อหือ อย่างแรงอะ แรงเลยทีเดียว อ่าเฮ้ยเดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งผมว่าผมเห็นไก่อะไรสักอย่างแวบๆเอ้าตรงนี้อีกตัวหนึ่ง เออสอยเข้าไป ยังถือว่าเป็นการแอบอีกเหรอเนี่ย ระดับนี้ยังแอบอีกเหรอฮะ ผมขอลองเปลี่ยน modify เป็น scope คูณสองดูสิ อ่าไม่ไม่ไม่ red dot ไม่เอา อ่า scope คูณสอง ใส่กระสุนใหม่ อันนี้มันจะเป็นหน้ากล้องเล็กนะครับ ดูซิว่ามันซูม อุ๊ยตานี่แน่ มันซูมเข้ามานิดเดียวก็พอถูถ่ายได้อยู่นะฮะ เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แต่ว่าเวลาซูมเนี่ยมันมีจังหวะช้าอยู่นะฮะ ยังไงผมว่าสู้ red dot ไม่ได้นะครับ red dot มัน ปึ๊บ ซูมเข้ามาไวกว่านี่ฮะซูมเข้ามาเลยนะครับหนึ่งตัวตรงนี้ ตัวที่สองเฮ้ยโดดช้าจัง มานี่เร็ว ดูด้านข้างก่อน ไม่มีอะไรค่อยเคลียร์ด้านหน้า โอ้โหเหมือนมีอุกกาบาตตกด้วยนะครับอีกแล้วเหรอที่นี่ก็มีอุกกาบาตตกเหมือนกันเหรอเนี่ยกระโดดขึ้นด้านบนได้ไหมผมไม่ไว้ใจยังเลย <laughs> ซอมบี้อ้วนอีกหนึ่งตัวตรงนู้นนะฮะ ผมยิงผ่านได้ไหมอืมได้ด้วยครับ สวยครับ ที่จริงถ้าเกิดมันเป็นอย่างเงี้ยทุกของทุกชิ้นเป็นอย่างนี้จะดีมากนะครับไอการยิงลูกกระสุนผ่านช่องเล็กๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรั้วไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้ามันทำได้นะมันดีมากเลยครับปิดไว้ก่อนใครจะไปเปิดไอ้บ้าเอ้ยเผื่ออาจจะมีซอมบี้อยู่ข้างในก็เป็นได้ หลักเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระตุกอย่างนี้ชัดเจน ชัดเจนเลย ค่อยๆนะลูกนะ กระตุก โอ้โหโอ้โหโอ้โหวิ่งแล้วครับทีนี้วิ่งอุ้ยวิ่งเจอซอมบี้ขวางทางนิดนึง ตกใจ ไอ้ตกใจไอ้น้อง โถ่เอ้ย หนึ่งตัวผู้หญิงวิ่งซะด้วย อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นั่นขอขอ ขอดอกและหนึ่งดอก สองสามดอกสี่ห้าดอกอืม มา จัดหนักแล้วคราวนี้ ไม่อยู่นิ่งแล้วอืมจัดเข้าไปสองดอก มีใครอีกไหม ผมยังไม่เคยมาเลยนะเนี่ยมีส่วนของ photo นะครับ food mart นะครับแล้วก็ medicine เหรอฮะไม่ครับ pharmacy นะฮะโอเค งั้นเราไปไหนก่อนดี pharmacy ดีไหม นี่เปิดได้ไหม ระบบเปิดประตูด้วยลูกซองยังได้อยู่นะครับ มันรุนแรงมากครับ เฮ้ยอันนี้อะไรครับเนี่ยนี่ขึ้นไปด้านบนได้ด้วยเหรอครับเนี่ย ฮึบไหนดูสิครับ เหมือนจะโหลดผีอีกแล้วนะฮะ โหลดก็โหลดสิครับผมวิ่งแล้วฮะจังหวะนี้ไม่ย่องแล้วขี้เกียจ มาโผล่เข้ามามาเลยมากันเยอะๆเดี๋ยวพี่จัดให้โอ้โหโอ้โห ควัก อืมอืม อือหือ โอ้ยสองตัวไม่โดนด้วย ความแม่นฉมังนี่คืออะไรกัน ใส่สองนัดเต็มรู้จักป่ะนั่นแหละฮะอ้าวไม่โดนฮะนี่แน่ ตายยังตายแล้วโอเค สวย ไปต่อครับ อ้าวเจอของแล้วเหรอนี่สุดทางเลยเหรอฮะงั้นลงไปข้างล่างใหม่อีกรอบหนึ่งมันยังมีทางที่ผมยังไม่ได้ไปอีกอึดซุปโอ้ เหมือนอาคารมันพังแล้วแถวนี้ตรงนี้มีบังเกอร์อยู่นะฮะ pharmacy มีอะไรไหมลูกมีซอมบี้ไหมลูกข้างใน ข้างใน pharmacy ระบบเปิดด้วยปืนลูกซองมาครับ สวยมีชั้นใต้ดินด้วยนะเนี่ย เฮ้ยมีด้านล่างว่ะอ้าวมีตัวนี้หนึ่งตัว อืมอุ้ยอืมอุ้ยนี่แน่ เข้ามาสิพี่ผมไม่กลัวหรอกจังหวะนี้ ขั้นเทพแล้วจังหวะนี้เทพแล้วนี่แน่ มีห้องน้ำอีกไหมฮะ ไม่มีครับในนี้ว่างเปล่าโล่งโจ้ง อ๋อวนกลับมาที่เดิม อึ๊บอันนี้ด้านนอกใช่ไหม ใช่ ไม่เป็นไรฮะ เรากลับไป ยังมีสถานที่ที่เรายังไม่ได้ไปอีก มันมีชั้นใต้ดินอยู่ครับตรงนี้ฮะ ไม่รู้ว่าจะลึกหรือเปล่าลงไปดูกันดีกว่า โหลดซอมบี้อีกแล้วแป๊บหนึ่ง ขอเคลียร์อีกห้องหนึ่งก่อนนะฮะมีฟู้ดมาร์ทระบบเคลียร์ประตูด้วยลูกกระสุนอืม ยังยังไม่หมดยังมีอีกห้องหนึ่งตรงนี้ใช่ไหม ที่เราเข้าไม่ได้เข้านะฮะ ซ้ายขวามีใครอยู่ไหมนี่ล่ะนี่ออกไปด้านนอกโอเคเคลียร์ อุ้ยผมใช้แหลกลานมากเลยไอ้กระสุน <laughs> กระสุนดีๆใช้แหลกลานนี่คืออะไรเนี่ย อ๋อฮะ นั่นเปิดด้วยระบบปืนปืน ยิงไปจะมาโอ้โห damage มันน้อยมาก ลูกกระสุนธรรมดา damage น้อยมากเปลี่ยนกลับคืนผ่านเล่นนะครับช่วงผ่านเล่นนะฮะ คนที่เล่นอย่างชำนาญแล้วครับมาเห็นผมเล่นนี้จะบอกเลยว่าไอ้โง่ <laughs> กระสุนดีๆเอาไปใช้อย่างนี้ไอ้โง่ โอ้ my god โอ้ยซอมบี้หนึ่งตัว นักวิจัยซะด้วย ไม่ใช่นักวิจัยครับ อ่าจะบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ก็ได้นะฮะที่ถูกส่งเข้ามาในนี้ครับสวมชุดกันรังสีนะประมาณนั้นนะบอกนักวิจัยมันก็ไม่เชิงครับ มันมันจะเป็นใครก็ได้ไงขอให้สวมชุดนะแค่นั้นแหละ อันนี้เหมือนจะเป็นอะไรวะเนี่ย มีโกดังเก็บของอยู่ตรงนี้ด้วย อ้าว <laughs> ใส่กระสุนใส่กระสุน เนี่ยซอมบี้สวมฮูดเนี่ยมันมาอยู่ในนี้ได้ยังไงอ่ะเออบางทีก็เป็นซอมบี้แบบ ไม่ make sense นะฮะไอตัวนักวิจัยยังพอว่านะไอ้นั่นน่ะนะ แล้วทางมันจะต่อไปไหนนะครับเนี่ย อ้าวตายแล้ว อืมลงไปนอนอีกรอบหนึ่งไป เอาเข้าไปอีกรอบหนึ่ง ยังยังไม่หลับเอาขอโทษพี่ผิดฮะ ยังไม่หลับอีก กว่าจะหลับนะ หลับให้มันสวยๆ แล้วอันนี้คือ แค่นี้แหละฮะเอาเผื่อมีคนตกลงมา จบแล้วแหละครับจบแล้ว จบแล้วหมดแล้วเฮ้ยแต่สร้างทางได้ดีนะฮะผมชอบจังเลย แมปนี้ผมชอบมากครับมีอะไรเขียวๆด้วยนะเอาหญ้าตกใจหมด นั่นมีของให้เก็บด้วยมีของให้เก็บเยอะครับในถัง <laughs> ถังสารเคมีมีน้ำมันเนี่ยดีใจจังเลยโอเคก็ถือว่าไม่มีอะไรมากมายนะอะไรมันตกอะไรมันนะร่องอะไร ไม่มีอะไรมากมายนะครับมีก็อ่าส่วนมากก็เป็นยาเป็นอะไรอย่างนี้นะผมว่านะครับของสุดทางเราอยู่ตรงนี้ ผมไม่ได้โอ้โหผมไม่ได้เอาอันนี้มาด้วยอ่ะตายแล้วโอ้ขวานไม้มาก่อนมันมีแต่ขวานไม้ก็เอาขวานไม้ไปก่อนนะฮะอึบอึบอึบ อุ๊ยโจ้ยเกือบเกือบเกือบถ้าตีพังไปนี้ผมไม่รู้ว่าจะได้ของหรือเปล่านะครับ เอาละเรามาดูขุมทรัพย์กันดีกว่าครับสำหรับอาคารหลังนี้นะฮะอึบ อืมเหมาะกับ อืมก็เหมาะนะฮะเหมาะกับ <laughs> ร้านขายยาอ่ะเนี่ยโอ้ร้านขายยาต้องการ gunpowder ไปทำไมวะเนี่ย อันนี้อีกอันนึงอะ เอออย่างนี้วิตามิน ถ้าเกิดว่าเป็นยาต้านเชื้อไวรัสจะดีมากเลยนะครับอ่ะดูซองยาตรงนี้หน่อยนึง อ่ายาเม็ดกับ ที่ดาม อ่ะตับกระสุน เฮ้ยตับกระสุนค่อนข้างดีครับสองอย่างนี้ก็คุ้มแล้วนะเนี่ยแล้วก็กล่องสุดท้ายครับดูสิครับ ล็อกอีกเหรอ สถานที่แบบนี้มันไม่ควรล็อกในกล่องแบบนี้เนี่ย เฮ้ยอย่าสิไม่เอาไม่ดีไม่ดี รู้จักไหมฮะ ปืนลูกซองเปิดกล่อง สามดอกแล้วนะครับ อย่านะฮะอย่านะเอออย่างนี้สิเฮ้ยฟังดีนะโอ้โหระเบิดผมผมเพิ่งแอบลองใช้ไปก่อนที่จะอัดนะครับก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่ว่ามันมีเวลาจำกัดจริงๆผมอยากให้มันสามารถติดติดไว้แบบผนังได้แล้วก็รอกดสวิตช์อะไรอย่างนั้นมากกว่านะฮะมัน damage อ่า damage block ประมาณ สามพัน นะครับ ถือว่าโหดแหละ เอาเป็นผมผมทลายผนังนี้เลยแล้วกันนะครับดูซิว่ามันจะเจาะได้นานแค่ไหนนะครับ แปะเข้าไปตึ๊กเนี่ยมันมีเวลาบอกครับตึ๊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 บปุ้ม ไม่ <sighs> อย่างที่รู้ๆกันนะฮะในการอัปเดตเวอร์ชันใหม่ครับท่านผู้ชมควรเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่แรกครับถามว่าถ้าเกิดไม่เริ่มเล่นใหม่จะเป็นยังไงครับเป็นแบบผมครับมันบั๊กนะครับ เอ้ยน้องหมาน้อยหวัดดี น้องหมาหวัดดีน้องหมา หวัดดีน้องหมา โอ้ตบก้นหน่อย ตบก้นเอง <laughs> หันมาจากกันแล้ว <laughs> พี่โอ้ ยังยังยังมีอีกตัวนึง อะไรวะเนี่ยโอ้โห นี่ฝูงหมาบ้าไอ้บ้าเอ้ยไม่ไม่ไหวไม่ไหวแล้ว <laughs> ตูดโด่งไปหนึ่งอีกตัวนึงตูดโด่งไปสอง เฮ้ยแค่จะมาแง้งเล่นๆแหมพาพวกมาเป็นสิบ โธ่ ไม่รู้จักซะแล้วว่าใครเป็นใคร <laughs> ไอ้บ้าไม่น่าไปแกล้งมันเลย โอเคครับผมสำหรับ เกม Seven Days to Die นะฮะใน Alpha สิบเก้า นะครับก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะอาจจะมี part เสริมก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงปลูกทรงปลูกสวนทำนู่นทำนี่ก็ว่ากันไปเผื่อแบบ ทำ Alpha ยี่สิบ แล้วคิดถึงไง Alpha สิบเก้า บางอย่างมันอาจจะแตกต่างอะไรอย่างเงี้ย Alpha ยี่สิบ มีแต่ Alpha สิบเก้า เอ้ย Alpha ยี่สิบ ไม่มีแต่ Alpha สิบเก้า มีอะไรอย่างเงี้ยก็ อาจจะนานๆทีวกกลับมาเล่นนะครับอือฮึก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะที่ติดตามกันมาทุกๆคนเลยนะครับผม แล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์ Subscribe ด้วยนะฮะที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะฮะเหล่าบรรดาสมาชิกทุกๆท่านด้วยนะที่สนับสนุนกันเข้ามานะครับใครอยากจะสนับสนุนนะฮะก็สามารถสมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนได้นะครับมีหลายระดับมีอะไรยังไงก็ลองเข้าไปดูกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณมากๆจริงๆครับโอเคสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับสุเกนิกไทม์